YouTube ช่องเกษตร อีสานแล้วก็เพื่อนทางด้าน Facebook นะครับ ช่องเกษตรบอแมนนะครับ เมื่อวานผมลงคลิป มอเตอร์ไว้เนาะมอเตอร์ที่มาต่อสายให้เพื่อนไว้ใช้งานนะครับทิ้งไว้มอเตอร์เครื่องซักผ้านะคนดูเยอะมาก เยอะล้นเลยครับนี่ ก็เลยล้นทนไม่ไหวต้อง หาเครื่องเก่ามาลื้อให้เพื่อนได้ดูกันอีกเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ เครื่องเก่านี้เป็น2ถังนะครับเพื่อนนี่ ครับซื้อเข้ามา50 บาท นะครับ ก็เอามาลื้อว่าอะไรเครื่องไหนนะครับที่มันใช้งานได้หรือว่า มอเตอร์หรือว่าอะไรที่มันสามารถเป็นอะไรได้สำหรับเพื่อนช่างนะครับ หรือคนที่ไม่ใช่ช่างนะครับก็ลองเข้ามาดูเผื่อเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆเอาไปนำใช้กับชีวิตจริงเลยครับผมมีประโยชน์นะครับเพื่อนครับคลิปนี้ต้องดูนะครับเพราะว่า เราสามารถนี่ครับตัวนี้นาฬิกาครับนี่ใช้ได้ นะครับข้างในจะเป็นอย่างนี้เนาะเพื่อนหลายคนก็ยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะนี่ดังแก๊กๆนี้ใช้ได้นะครับนี่ อันนี้เรารื้อไว้แล้วก็เก็บไว้ให้ดีๆนะครับเวลาเครื่องซ่อมเข้ามาลักษณะเดียวกัน ยี่ห้อคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าบางรุ่นใช้ด้วยกันได้นะครับเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าเลยก็ได้นะครับแล้วก็คิดราคาที่ถูกลงนะครับทำให้ลูกค้าประหยัดต้นทุนแล้วก็ สามารถใช้งานจริงได้นะครับ ทีนี้ผม จะพาเพื่อนมาดูมอเตอร์นะมอเตอร์เครื่องซักผ้า2ถังมันดีตรงนี้ครับ มันมีอยู่2อันครับ1ตัว2ตัว มีมอเตอร์ซักกับมอเตอร์ปั่นนะครับ2อย่างเนาะ ทีนี้นี่ หนูกัดขาดมั่งสายขาดมั่งหลุดลุ่ยอย่างนี้ครับโอ้จะเอามอเตอร์มาใช้งานหรือว่าเอาไปขายต่อนี่ได้ไม่ได้นะครับเขาซื้อไปก็ถอดทองเหลืองตัวนี้ไปขายนะครับ2ตัวนี้ได้ประมาณเกือบร้อยนะครับเกือบร้อยเฉพาะทองเหลืองนะครับ แล้วก็เศษเหล็กเศษพลาสติกนะครับก็เขาก็จะขายได้ประมาณ200นะครับถ้าเราเขาซื้อเราไป50 บาทอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามารื้อมอเตอร์ดู ว่ามอเตอร์มันรื้อกันยังไงมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะถอดนาฬิกาตัวนี้ไว้ก่อนเนาะเมื่อกี้หมุนดังแก๊กๆใช้งานได้นะครับถอด2ตัวเลยนะครับนี่นาฬิกาเป็นอย่างนี้เนาะ ก็มีน็อตแค่2ตัวเองครับก็ถอดเก็บไว้เลยครับผม ครับผมนี่ครับจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ นิ่มใช้ได้นะเวลาเราหมุนแก๊กๆตัวนี้ซื้อก็ประมาณ200นะครับ แต่ถ้าเราเอาของเก่านี่เก็บไว้เนาะเราก็คิดเพื่อนๆสัก100 บาทก็ได้ครับเวลาเรามาเปลี่ยนเนาะเก็บตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่กระลังหรือใส่อะไรไว้ก็ได้นะครับนี่ได้แล้ว1ตัวอุปกรณ์นะครับนี่ถือว่าคุ้มแล้วนะ ซื้อมา50 บาทนะ เอาตัวนี้ไปเปลี่ยนก็ได้แล้วนะตัวเดียวที่เหลือเราก็ได้กำไรเลยนี่เห็นไหมล่ะครับเพื่อนตัวนี้ เป็นตัวเดนน้ำพิงนะนี่ ครับ ก็เผื่อใช้ได้นะครับนี่ครับเราต้องเช็ดก่อนนะครับเราก็ถอดออนน็อต2ตัว ตัวที่2ครับนี่ ครับ ได้อีกแล้วตัวหนึ่งครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เครื่องซักผ้ามาตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ จะมีจุดสัมผัสตรงนี้นะ2ตัวถ้ามันเสียนะส่วนมากมีจุดสัมผัสหรือขึ้นสนิมเราต้องเช็คให้ดีนะครับ ถ้าไฟไม่เข้านะครับนี้ โอเคได้2ตัวแล้วครับนี่ ทีนี้เวลาเพื่อนเพื่อนเก็บน็อตพวกนี้ไว้นะ นี่ครับมันมีเทคนิคเก็บไว้นะใส่ขวดพลาสติกขวดน้ำเราเนี่ยครับ ครับก็เก็บเล็กเก็บน้อยมาฝากเพื่อนๆครับนี่ ใส่ไว้เลยครับ ไม่มีหายไปไหนได้ครับผม ยิ่งได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับเพราะว่าน็อตพวกนี้จะสำคัญตอนที่เราซ่อมนะครับมันจะหาได้จากตรงนี้แหละครับ น็อตทุกตัวที่เราเห็นนะครับก็เก็บไว้ทุกตัวเลยครับเพื่อนครับที่ แบบนี้นะ ผมจะบอกนะ แบบนี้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 นี่เอาออกหมดเลยครับ ถอดตรงนี้ออกหน้านี่จะเป็นร่องน็อตนี่ครับ1ตัว2ตัวข้างหน้าอีก1 2 3 4 4ตัวนะครับฝั่งตรงนู้นข้างล่าง2นะครับข้างหน้า2ข้างหลังไม่มีนะครับ น็อตก็จะเป็นยาวๆนะเพื่อนนะก็ถอดออกทีละตัวนะครับ ก็จะเป็นน็อตแบบนี้เนาะ ครับ ถอดเสร็จนะครับมันก็จะดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่ผมถอดออกแล้วเนาะเดี๋ยวผมดึงออกมาให้เพื่อนดูกัน นี่ก็ ติดเบรกนะครับเดี๋ยวผมเอาเบรกออกก่อนนะครับยังเหลือเส้นเบรกอยู่เส้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเดนน้ำทิ้งนะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ซักครับจะเป็นร่องอย่างนี้เนาะ ตัวนี้ต้องไขน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ดึง ถังออกนะครับนี่ เป็นน็อตเบอร์8นี่เบอร์7เบอร์8นี่นะครับตัวนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสายเบรกนะครับนี่ ดึงตัวนี้เนาะ ทีนี้เบรกหายไปละ นี้เราจะมาเอามอเตอร์นะครับ เก็บไว้หรือเอามา DIY นะครับไม่ยากครับเราถอดออกเลย มอเตอร์ทุกตัวนะครับมันจะมี3สายนะครับนี่ จะมีสีไม่เหมือนกันนะครับอย่างนี้ คืออีกสีหนึ่งอันนี้มอเตอร์เดน้ำทิ้งเนาะก็จะเป็นน้ำตาลเทาดำนะครับตัวนี้ก็เป็นเหลืองเขียว แล้วก็ สีแดงนะครับตัวนี้นะจะเป็นสีแดงๆเทาๆเนี่ย ครับ ทีนี้เราจะ test ได้ไงว่ามันใช้ได้ไม่ได้ไม่มีมิเตอร์นะครับเรามีทางเดียวคือต่อสายไฟเข้าไปเลยนะครับ แต่ว่าการต่อสายเข้าให้มันทำงานต้องมี capa ครับ capa ก็คือเป็นตัวกลมๆหรือตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนมากมันจะติดอยู่แถวบริเวณแถวนี้เนาะกลมๆแถวนี้แหละเขาวางไว้นะครับเราก็ลอง test ดูเดี๋ยวผมจะเอามอเตอร์ออกมาก่อนนะครับ การเอามอเตอร์ออกก็ไม่ยากครับเราคลิกมาด้านหลังนี่จะเป็น นี่ครับจะเป็นน็อตตรงนี้ ครับ นี่ครับจะเป็นน็อตตรงนี้ 2-3 ตัวนะครับเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนี่มีน็อตนี้ น็อต นี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแค่ไขควงนะครับขันออก ครับผมก็ ใช้ตัวทีตัวละ20 บาทเนี่ยครับไปซื้อร้าน20มาครับ ขันออกเนาะ น่าจะหมุนตามนะดูแล้วน่าจะล็อกข้างล่างเลยนะ ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแค่ไขควงนะครับไขควง ขันออกเลยนะครับเดี๋ยวก็มาลุยกันครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆนะครับ ก็ได้มอเตอร์ซักนะครับตัวนี้มันมอเตอร์ซักเนาะ ครับหมุนเร็วเลยครับ ทีนี้เป็นมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับมันอยู่ในตัวเดียวกันเนาะ <coughs> สังเกตว่า มันจะขดลวดมันจะต่างกันนะนี่แผ่นเหล็กมันจะบางกว่า มอเตอร์ซักนี่จะแรงกว่านะครับ แผ่นจะหนา แต่นี้เป็นรุ่นเก่าครับความทนทานไม่ต้องพูดถึงครับ นี้ตัวนี้เอามาทำอะไรได้มั่งนะครับตัวนี้สามารถ ไปปั่นปั๊มชักได้นะครับเนี่ย ปั๊มที่เราชักนะครับ <coughs> สามารถเอาไปปั่นปั๊มชักได้ นะครับผม ก็ แล้วก็ เอาไปปั่นปั๊มธรรมดาเราก็ได้ปั๊มน้ำนะครับ นี้หลายคน กังวลว่าจะต่อสายกันยังไงเนาะคลิปที่แล้วคนถามกันมาเยอะนะครับว่าต่อสายยังไง ถึงจะรู้เราไม่มีมิเตอร์นะครับนี่ ก็มันจะมีมาอย่างนี้เนาะ3เส้นทุกตัวนะครับมี3เส้น เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะ มีสีอันนี้มีสีเหลืองสีฟ้านะครับแล้วก็นี่เป็นสีแดงครับนี่ เห็นไหม มันจางไป ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมี3เส้นเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลสีเทาแล้วก็สีดำนะครับทีนี้จุดสังเกตมันง่ายมากครับเวลาเรา ได้มิเตอร์เครื่องซักผ้ามานะครับจุดสังเกตมันดูที่สีเนาะ สมมติว่ามา3สีไงนะ ส่วนมากนะครับ ไฟบ้านจะเข้าเป็นสีแดงนะครับนี่เข้าเป็นสีแดง ส่วนสีฟ้ากับสีน้ำตาลนี้ส่วนมากจะเป็นสายเข้าคาปานะครับ อย่างเช่นตัวนี้เหมือนกัน นะครับตัวนี้ มีสีน้ำตาลสีเทาแล้วก็สีดำส่วนมากนะครับ ไฟบ้านจะเข้าสีน้ำตาลนะครับ อันนี้สีเทาเป็นกับสีดำเข้าคาปา มาดูเทคนิคกันต่อง่ายๆนะ คาปานี้ตัวของเครื่องซักผ้านี้จะใช้7ไมโคร 7.5 นะครับส่วน ไม่ใช่ครับ ตัวปั่นนี้ใช้ 7.5 ครับตัวนี้ใช้ 12 นะครับ12 ไมโครแต่ว่าถ้าเรามีต่ำกว่านั้นก็ได้เหมือนกันครับหมุนได้เหมือนกันที่ผมจะทดลองเอา3ไมโครใส่นะ นี่ผมวัดไปแล้ว นี่วิธีการต่อนะสายคาปาจะมีดำแดงหรือ ขาวทั้งคู่ก็ไม่เป็นไรหรือดำทั้งคู่ไม่เป็นไร ที่ผมบอกว่า ไอ้สีแดงเนี่ยส่วนมากเป็นสายไฟบ้านเราพับไว้ก่อนเลยส่วนใน2เส้นเนี่ยเป็นสายคาปาก็คือนี่นะครับ เอาคาปาใส่เลยครับอันละเส้นครับ อันละเส้นเลยนะเดี๋ยวผมใส่ดูครับ นี่ครับต่ออย่างนี้นะ นี่ครับ สายไฟเนี่ยเราพับออกมาเลยก็สายกระปา2เส้นใส่เข้าไปอันละเส้นอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราทำไงต่อเราก็ไปหาสายไฟบ้านมาปลั๊กไฟนั่นแหละครับ ที่ปลั๊กเสียบปลั๊กเนาะก็มี2เส้นนี้เนาะปึ๊บอย่างนี้ ไฟ220นะ เราเลือกเส้นไหนก็ได้นะครับมาเส้นหนึ่งนะครับเลขมาเส้นหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาต่อกับสายไฟบ้านคือสีแดงที่เหลือนี่ครับเส้นหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับนี่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับ ลักษณะก็ นี่ครับสายไฟบ้านเข้าสีแดงเส้นหนึ่ง สองเส้นนี้เข้าคาปา ทีนี้ไอ้สายไฟบ้านเส้นหนึ่งนี้ต่อไหนนะ มันจะต่อกับสีแดงไม่ได้นอกจากสายคาปาสองเส้นนี้นะครับนี่ สายไฟบ้านอีกเส้นหนึ่งนะนี่ครับ ถามว่า เราต่อใส่สีแดงได้ไหมฝั่งคาปาข้างหนึ่งได้ครับแล้วสลับมาสีฟ้าได้ไหมได้เหมือนกันครับผม ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะแต่เราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งนะเอาผมเลือกเป็นสีเขียวเนาะ แล้วก็ต่อเข้าสีเขียวเลย นี่ครับนี่ แค่นี้ก็ได้แล้วครับเนี่ย แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราทีนี้เราก็จะ มาเสียบปลั๊กนะครับแต่ว่าก่อนเสียบปลั๊กเราต้องพันสายก่อนนะครับกันมันเคลื่อนไปช็อตกันนะครับ ก่อนอื่นผมต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าทุกครั้งที่เรา แต่งหรือซ่อมเครื่องไฟฟ้าต่างๆใส่รองเท้าทุกครั้งเมื่อเราซ่อม หาอะไรรองพื้นนะครับแบบนี้เด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับเป็นการสาธิตให้เพื่อนได้ดูกันทำด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าประมาทนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับเราพันเสร็จแล้วเราก็วางไว้อย่าไปจับนะครับก่อนทีนี้เราก็ จะเสียบปลั๊กทดสอบนะครับว่ามอเตอร์จะหมุนได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ one two three เสียบปลั๊กครับผม ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้มันหมุนอยู่นะแต่แรก สายไฟมันมาโดนนี่ผมโอเค ได้ครับโอเคเสียบปลั๊กครับผม ครับมันจะแรงมากครับอันนี้คือ ผมใช้แค่3ไมโครนะ ปกติมันจะใช้12ไมโครมันจะหมุนแบบมโหฬารพันธุ์ไทยเลยครับ นี่ครับผม ทีนี้เราก็สามารถเอาเครื่องนี้นะ ไปทำหินลับมีดนะครับเอาหินมาใส่แล้วก็ใส่เกลียว อย่างที่2เอาไปใช้กับปั๊มน้ำ นะครับปั๊มน้ำได้แทนมอเตอร์ได้นะครับ ดัดแปลงเนาะอย่างเช่นปั๊มชักอย่างนี้ครับ แต่หินลับมีดนี่ได้แน่นอนนะครับแล้วคมด้วยกิ๊บเลยครับผม แต่ว่าเราต้องดัดแปลงนิดนึงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับรอให้แขนดีก่อนอันนี้ผมมาสาธิตวิธีการต่อสายเฉยเนาะว่าเนี่ยเราทำได้นะครับก็คือเอามาใช้งานต่อได้หรือว่า ถอดปลั๊กครับผม หรือว่าเราจะเอาไว้ขายต่อให้เพื่อนได้เวลามอเตอร์เครื่องซักผ้าเราเสียนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ450นะครับของใหม่นะครับของเก่าอยู่ประมาณตีไว้250นะครับคิดค่าซ่อมไปเนาะบวกค่าซ่อมนะพร้อมอุปกรณ์มือสอง ทีนี้ก็ มาถึงตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มันดังแคกๆไงไม่รู้นี่ อาจจะติดอะไรสักอย่างครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะต่อยังไงนั่น นี่อ่ะเดี๋ยวมาต่อกัน อย่างที่ผมบอกนะครับสีน้ำตาลนี่ผมกำหนดให้จะเป็นสายไฟบ้านเราทับไปก่อนเหลือ2เส้นนี้ก็ใส่สายคาปาเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะติดอีกไหมครับ ต่อให้ดูแล้วนะครับนี่ คาปา2เส้นใส่2เส้นนี้นะครับส่วนสีน้ำตาลสายไฟบ้านก็คือ220นะครับแล้วก็220มาใส่เลย จากไฟบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเอาสายเก่าที่นี้เนาะมา เส้นนี้เป็นปลั๊ก220นะ แล้วก็ต่อเข้าไปตรงนี้ ต่อเข้าสีน้ำตาลนะครับแบบนี้ ต่อมือเดียวนะมือหนึ่งใช้งานยังไม่ได้ดี เสร็จแล้วมันจะเหลืออีกเส้นหนึ่งนะครับของสายไฟบ้าน220แล้วก็เอามาต่อสายคาปาเส้นไหนก็ได้ครับ นี่ครับ2เส้นนี้สีดำก็ได้สีฟ้าก็ได้นะครับ นี่สีฟ้าก็ได้สีแดงนี่ก็ได้นะครับ สายไฟบ้านเส้นนี้เนาะ ผมกำหนดให้เป็นสีแดงแล้วกัน สีแดงของคาปานะครับ ปึ๊บนี่แล้วก็พันสายไฟก่อน ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะจะปลั๊กเสร็จมันก็หมุนแล้วครับตัวนี้เป็นมอเตอร์เดินน้ำทิ้งนะครับก็เป็นมอเตอร์ปั่นนะ นี้เวลาเราปั่นเสร็จ มันก็จะ หมุนประมาณนี้นะครับเพราะว่าค่าของ C มันเสื่อมลงนะครับ ถอดปลั๊กครับผม นี่ครับ ก็ต่อประมาณนี้เนาะง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการต่อนะครับ ก็เพื่อนๆก็นำไปเป็นตัวอย่างได้นะครับในเทคนิคการ test มอเตอร์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆถามขึ้นมาอีกว่า ถ้าเกิดเราต่อสายผิดแล้วไม่ใช่ สายสีน้ำตาลเป็นสายไฟบ้านล่ะเกิดเราไปเอาสายบ้านมาต่อสีเขียวล่ะ มันก็ต่อได้ครับมันก็เงียบ มันไม่ไปไหนมาไหนก็คือเงียบนั่นเองนะครับถ้าต่อถูกสายปั๊บมันจะหมุนทันทีเลยนะครับ ต่อผิดมี2อย่างคือคางปื๊ดแล้วก็เงียบนะครับ ก็มี2อย่าง ถ้าเราต่อถูกแล้วมันไม่ไปแสดงว่ามีอีกอย่างหนึ่งคือมอเตอร์ไหม้นะครับ ถ้ามอเตอร์ไหม้มันจะมีเสียงคางตืดตืดนะครับเพื่อนครับก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหนังนะครับผม DIY นะครับมอเตอร์2ตัวนี้แล้วจะนำมาฝากเพื่อนๆว่าเป็นจะ DIY ให้มันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้เดี๋ยวมันยาวไปเนาะลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ